มา เด็กบ้านโนนครับในชุดสีชมพูครับกับน้องอคินนะฮะในชุดสีฟ้าขาวครับตามนั้นครับ น้องอคินครับมาในร้านอคินนะครับลูกเทวดาครับวันนี้ น้องอคินในชุดฟ้าขาวครับ
นนแดงกับพระทองคำ
อ๋ออันนี้นวลแดงนั่นพระทองคำโอ้สู้กันเลยครับตอนนี้นวลแดงกับพระทองคำครับ เด็กบ้านโนนครับ กับพระทองคำนะต้องบอกว่าอย่างนั้นครับ น้องอคินฟ้าครับ ลูกเทวดาครับ ฉายานี้ไม่ได้มาเล่นๆนะ ที่นะฮะ สีชมพู เด็กบ้านโนนชมพู ครับเด็กบ้านโนน วุ่นวาย <laughs> เด็กบ้านโนนนะสีชมพู น้องอคินฮะในชุดสีฟ้าขาวโอ้มาแล้ว หลากหลายสีชุดนี้น่ารักเหลือเกินครับเด็กบ้านโนนนะ <laughs> แล้วระวังลูกระวัง ยิงซ้ายแล้ว ระวังครับ ยังได้อยู่ ขึ้นมา เด็กบ้านโนนเข้าขวาแล้วโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ กลายเป็นบอลตั้งเตะจากหน้าประตูของน้องอาคิน คู่ต่อไปครับถ้ามาแล้วนี่เตรียมความพร้อมเลยนะฮะ ลูกแสดเหลืองครับกับเมืองคงทีพีฮะ ลูกแสดเหลืองครับกับ เมืองคงทีพีฮะ มาแล้วตรวจหลักฐานรอเลยฮะ มาแล้วตรวจหลักฐานเลยนะฮะทีมงานฝ่ายจัดเรานั่งรอตรวจหลักฐานอยู่ตรงที่ ถ้วยรางวัลตั้งอยู่ฮะตรงเต็นท์หลังคาแดงครับมาหลังคาแดงครับ ร้านกาแฟตรงนั้นนะ จุดแลกคูปองครับตรงนั้นแหละฮะตรวจหลักฐานเลยฮะ ตรวจหลักฐานทีมงานฝ่ายจัดเราอยู่ตรงนั้นแหละฮะ จากหน้าประตูของเด็กบ้านโนน เด็กบ้านโนน เอ้าไม่ดีนะเอาตัวรอดได้ครับแล้วเอ้าหักเข้ามาด้านในโดนจิ้มไหมแหวยังเอาตัวรอดครับ เด็กบ้านโนน เด็กบ้านโนน น้องอาคิน น้องอาคิน น้องอาคินแทงมาโอ้ดักไว้ได้ เด็กบ้านโนนเด็กบ้านโนนแม่ กลายเป็นบอลของน้องอาคินครับ น้องอาคินทุ่มเข้ามา เก็บได้พิงไว้ ยังได้อยู่ไหลออกไปครับ เก็บไม่ได้ ยกยาวยาวมา เก็บไว้แล้ว เด็กบ้านโนนเด็กบ้านโนนแล้วโอ้ย ยกยาวยาวมาจังหวะนี้ครับ กลายเป็นเด็กบ้านโนนครับเจ็บไม่ได้ หลอกโอ้สวยครับจังหวะนี้ไหลออกไปทางกลับขวา บอลกระดอนนิดนึงครับตรงนั้นย้อนไหลกลับมาใหม่ครับตั้งโซนกันใหม่ครับเด็กบ้านโนน แทงเข้าไปด้านในแล้วพลิกแล้วอู้โดนแย่ครับ อย่างเอ้าแหวกไปสองเฉยเลยครับแล้วโอ้โหยังช่วยกันได้ครับน้องคิน น้องคินมาเก็บได้แล้ว ปีเข้าหาเข้าซ้ายโอ้แม่ไม่ได้ครับจังหวะนี้ฮะ โอ้มีผู้เล่นเจ็บครับมีผู้เล่นของเด็กบ้านโนนครับเจ็บครับตอนนี้ ไหวไหมเอ่ยฮะยังฮะ ไหวครับโอเคครับแพทย์ประจำทีมไม่ต้องครับ ยกยาวยาวมาครับไปถึงมือผู้รักษาประตูของเด็กบ้านโนนครับ สูสีดูดีแล้วแบบนี้เก็บได้ ไปต่อ แล้วโอ้โห ถือว่าได้ลุ้นเลยครับลูกนี้ฮะ คู่ต่อไปครับเตรียมความพร้อมเลยนะฮะตรวจหลักฐานรอที่ประตูทางเข้าเลยครับลูกแสดเหลืองครับกับเมืองคงทีพีครับคู่ต่อไปครับเชิญเลยฮะ มาต่อได้ ต่อไป พิมพ์ไป ยังได้อยู่แหวกแหวกแหวกแล้วโดนจิ้มครับเตะทิ้งขึ้นมาก่อนเอาแล้วครับน้องคินดักได้ น้องคิน น้องคินน้องคินไหล1-2จิ้มได้แล้วยิงโอ้โห วันนี้การถ่ายทอดสดเราครับผ่านทางช่องทาง Facebook FK Sport รวมถึงเพจสวนเทียนคุณนะฮะ แล้วก็ แฟนคลับ FootballAcademy2 ครับเข้าไปติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ได้เลยนะฮะ รวมถึงช่องทาง YouTube X น้องไข่มุกครับ ยิงขึ้นนำน้องอาคินไปแล้วครับตอนนี้ครับ 1-0 ครับ เอาละสิครับมาแล้วครับสกอร์แรกของคู่นี้ ยิง ข้ามคานครับลูกนี้ฮะ เอาละทีครับแบบนี้ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะกองเชียร์และนักกีฬาครับที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะฮะเรียนเชิญเลยนะฮะ เราจอดรถดีเป็นแถวเป็นแนวนะแต่ด้วยก็เป็นระเบียบเพราะว่าช่วงสายๆนี้รถจะเข้ามาอีกเยอะเลยนะฮะ ขอบคุณทุกท่านและขอบคุณทุกๆคนเลยนะฮะที่เข้ามาชมมาเชียร์และเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ นักกีฬาที่ว่าเยอะครับกองเชียร์นี่น่าจะเยอะกว่าครับวันนี้ครับ โดยเฉพาะลูกแสดเหลืองนี่แหละฮะแต่เก่านี่ไม่เคยพลาดนะครับสาวๆจะมาเชียร์ข้างสนามฮะ ไม่รู้ว่าครูอุ๊ดจะพามาไหมอีกไหมวันนี้ฮะ ไม่รู้ว่ามาไหมอาจารย์อุ๊ดมาไหม
เกียร์ได้เกียร์
เอาแล้วแม่ ยกยาวๆมาน้องอาคิน เด็กบ้านโนนมงศีรษะมาครับเจ็บได้แล้วระวังครับระวัง สนามนิ่มๆอย่างนี้ดูพลิก โอ้นี่ฮะข้อเท้าโอ้สุดยอดครับยิงซ้ายโอ้โห แล้วยกไปตรงนั้นเรียบร้อยออกหลังไป กลายเป็นบอลจากหน้าประตูของน้องคินครับในช่วงท้ายของครึ่งแรก การแข่งขันกัน2ครึ่งฮะครึ่งละ12นาทีครับ แข่งขัน2ครึ่งครึ่งละ12นาทีเปลี่ยนตัวเข้าออกได้ตลอดเวลาที่เส้นกลางสนามครับ และเรายังย้ำเสมอครับถุงเท้ายาวและสนับแข้งครับต้องมีฮะ หากกรรมการเราสุ่มตรวจหรือมองเห็นนี่เราตีใบเหลืองแล้วเชิญออกนอกสนามได้เลยนะฮะ สนับแข้งฮะสนับแข้งและถุงเท้ายาวฮะ ส่วนเครื่องประดับนี้ไม่ต้องฮะต้องบอกว่าอย่างนั้นแหละ น้องอาคิน แหมไม่ให้เสียงกันครับตอนนี้ แล้วโอ้โห ยกข้ามหัวตอนนี้ฮะ กลายเป็นน้องอาคินครับตามตีเสมอเด็กบ้านนวลไปแล้วครับ1-1ครับแม่มาเร็วครับลูกเสมอครับ
ลองได้ลองได้ลองได้
เล่นมาแล้ว ยกออกไปครับเก็บได้ไหมทันหรือเปล่าไม่ทันแล้วครับ บอลทุ่มน้องคิน ทุ่ม แต่มาใกล้ครับ ยกยาวยาวมาเก็บได้ไหมแม่ไม่ได้ตอนนี้ บังไว้เด็กบ้านโนนแล้วแม่เรียกเอาฟาวครับตอนนี้ครับ กลายเป็นฟรีคิกของ เด็กบ้านโนน มาได้ หายขึ้นมา เก็บไปต่อตัวนี้ไหลไปก็พลิกแล้วแม่
กำแพงสองได้นะระยะเล่นได้นะ
ยังไงฮะยังไงยังไม่ขอแล้วครับโอเค ขอกำแพงแล้ว รอสัญญาณเสียงนกหวีดครับ
เฮ้ยยิงได้นะยิงได้นะระยะตั้งกลางเลยอ่ะ
ยิงโอเซฟซ้ำไม่ได้ครับโอ้โหจังหวะจะซ้ำครับ ระวังครับศีรษะศีรษะอย่างเดียวฮะตอนนี้
กองยิงได้กองยิงได้
ยิงติดบล็อกแล้ว น้องกินโตกลับแล้วมาแล้วโดนจิ้ม
หลังรั่วหลังรั่ว
หักไป
ดีมาก
ได้
ดีไว้
โอ้โหรอกันนิดนึงครับเข้าขวาแล้วเข้าขวาหักเข้าซ้ายแล้วยิงหาบอลไม่เจอ จังหวะนี้ยังเป็นบอลของเด็กบ้านโนนโอ้โห บอลมันติดแข้งไปหน่อยจังหวะนี้ฮะ
ไม่เป็นไรเลยถอยกลับมาตั้งตัวตัวเอง
แม่ทำให้จังหวะยิงไกลนี่ไม่ได้จังหวะนี้ฮะ
ไอ้ต้นไก่เรียกคนเขาจะยกเนี่ยไปรวมเลยรวมเลยข้างหน้าโน่นยกเลยยก
บอลตั้งแต่หน้าประตู เปิดมาครับ ติดผู้เล่นของเด็กบ้านโนน เด็กบ้านโนน เด็กบ้านโนน ระวัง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  ยกมาได้ เก็บไว้ก่อนจิ้มหาหักซ้ายเข้าขวาแล้วแม่ ไปตรงตัวผู้รักษาประตูครับจังหวะนี้ เปิดยาวยาวมา ชี้เลือกไปครับ มาได้เอาเลยครับยังไง เตะทิ้งไปก่อนครับแม่แล้วอู้มีตะคิวฮะมีอะไรจังหวะนั้น ไหวไหมไหวไหม โอ้ไม่ไหวแล้วครับกระเพกกระเพกแล้วแบบนี้ฮะ
รอเพื่อนเจ็บรอก่อนรอก่อนรอก่อน สัญญาณสัญญาณ
รอสัญญาณเสียงนกหวีดโอ้โหครับ ทุ่ม หนุย เปิดยาวๆแล้วเจ้าหูยหล่อครับตัวนี้ฮะ ทุ่มมาครับ น้องกิน แล้วเอ้ามาเข้าทางในบ้านโนนแล้วแม่อย่างได้ครับ มาได้อย่างครับมาแล้ว กรรมการเป่าเป็นบอลของเด็กบ้านโนนในวันนี้ฮะในช่วงท้ายของเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกแล้วครับ
เฮ้ยลองได้นะลองได้นะ
คู่ต่อไปนะเตรียมความพร้อมเลยฮะ
แอนดันเข้าไปหน้าหน่อย
ลูกแสดเหลืองครับกับเมืองคงทีพีครับ โอ้โห ครับฟรีคิกลูกนี้ครับ โอ้บอลเลี่ยนเลี่ยนพุ่งโอ้โหเสียบตาข่ายเลยครับ2-1ครับ
เฮ้ยยิงกำแพงสามเลย
นี่แหละครับทีมงานลูกแสดเหลืองตอนนี้ครับเตรียมความพร้อมแล้วฮะ ทีมงานฝ่ายจัดบอกว่าไม่อยากเห็นลูกแสดเหลืองเตะเท่าไหร่ครับอยากเห็นกองเชียร์ของลูกแสดเหลืองมากกว่าครับ <laughs>
รับแทนตัวเองก่อน
แล้วกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับกลายเป็นเด็กบ้านโนนครับยิงออกนำน็อกอาคินอยู่2-1ครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามต่อครึ่งเวลาหลังครับ
สาวๆที่มาดูไม่ใช่มาดูนักกีฬานะครับของแสนเหลืองอะมาดูโค้ชอู๊ดนะครับ
มาดู เดี๋ยว
ด้วย
โอ้ เด้งอีกเหรอเครื่องไหน
เสือเขียวนะ
เครื่องหนึ่งเด้งเหรอ เฉพาะเฟซใช่ไหม ไม่อะไรปล่อยเลยคู่ที่สอง
นั่งเสือเขียวใช่ไหม
ไอ้แจ็คอะ
เขียวแจ็คเดี๋ยวมา
แจ็ค
กองเชียร์ของลูกแสดเหลืองนี่ทีมงานฝ่ายจัดแจ้งมาแล้วนะฮะ สาวๆที่มาเชียร์นี่ไม่ใช่มาเชียร์นักกีฬาแล้วเขาบอกว่ามาเชียร์โค้ชอู๊ดฮะ <laughs> ยิ้มยิ้มอย่าลงอย่าลง
นึกว่าลูกแสนเหลืองจะไม่มีโค้ชแล้ว
นึกว่าลูกแสนเหลืองจะไม่มีโค้ชแล้วครับวันนี้ฮะแซวเด็กๆอยู่เมื่อเช้านี้ <laughs> บอกว่าโค้ชจะมาทันไหมล่ะ
มาสองวันแล้วนะวันนี้วัน
ใช่ครับเมื่อวานนี้ก็มาเมื่อวานนี้นัดแรกมาไม่ทันด้วยฮะ
แพ้เพราะลูกสนามมาไม่ทัน
ใช่ บอกว่าแพ้มาลูกชายมาไม่ทันฮะ
เฮ้ยร้องได้นะ นิกอย่ามือนะประตูอะ
กล้าเล่นนะกล้าเล่น
ไปต่อครับตอนนี้ฮะ แล้วมาอุ้ย
โซนตัวเองโซนตัวเอง
มาต่อได้
วางให้เลยเห็นแล้วให้
ต่อไปครับ
กล้าเล่น
เต้นเต้นเต้นขวาเต้น
ยกยาว ยาวมา เก็บได้ ทิ้งไว้
เต้นระวังเบอร์44นะตัวแรกมันไม่มีตัวปิดอ่ะ
กล้องขยายดิ บอลไกลเลยไม่ต้องโยน คู่ใครบอมเลยบอม
มาต่อครับ
บอม
ยกยาวยาวมาเก็บได้
เต้นเก็บเล่น
บอลไม่ออก
เอาตีนเหยียบไฟแล้ว
เอาตีนเหยียบไปฟึบแล้วก็มันนวด
แอนแอนถอยลงมาแอนถอยลงมาไล่เดียว
เวลาเกมลุกเนี่ยขยับหาพื้นที่เลยเวลาเกมรับไปช่วย
ไม่อยากเชียร์ โอ้โหครับตอนนี้ฮะ
ดีมากพี่
บอลให้อยู่นะบอลให้อยู่อย่าไปทับกัน เฮ้ยตัวกลางใครเนี่ยเล่นอย่าเล่นไปตามมันลงบอล
อย่าปล่อยเขาให้เล่นง่ายนะตามเลย
ได้
นิกใจเย็นนิก
แล้วต่อแล้วตอนนี้
ได้ เอาดิเอาดิ
เล่นได้ลูก วางได้ไม่ยัน
ตามเลย
บอลก่อนนะบอลก่อน
แอนตามแอนตาม
บอมมี่
เฮ้ยเฮ้ย ตาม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 
ตามพี่ตามตัวเดียว
พวดเอาอย่าพวด
พลิกได้
คนเดียวคนเดียว
บอมไป
เล่นลูกเล่นบอลนำแล้วไม่ช้าไม่ทวง
การเล่นการเล่น
บอม
เก็บได้เต้น
แอนทันแอนทัน
เย็นใจเย็นตรงนี้ บอมตัวนั้นแหละบอม
ไปไม่ได้ก็ตี
เดินมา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 
กลางเดินมากลางเดินมา
ไล่บอลได้เลยบอมหลังมึงบอม
สวย
ไป
ง่าย
ถึงเส้นบอมถึง
แล้วโอ้ย
เฮ้ยกล้ายิงกล้าเล่นมากเลยเขาไม่มีอะไรให้เลยให้เลยกล้าให้
โซนตัวเองโซน
ไปไป
แอนดูนะแอนดูนะ
ถึงบอมเพียง
ถึงก่อนเนี่ย
กระโดดงอตัว
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยตัวนึงหนึ่งหนึ่งเอาเดียวคนเดียวเลย
แอนตามไปแอน
เยี่ยมเฮ้ย
สวยนะ
แล้ววันนี้ยิงอัดมาไป
เย้เอา
อย่าปล่อยเขายิง
ยังได้อยู่ครับ
มึงจะช้าทำอะไร
ลงมา
บอลนะบอล
เก็บไม่ได้ พิงไว้ พิงไว้หักมาครับ
แอนเขาไม่พูด
เก็บมาแล้วแม่ แล้วไป
เฮ้ยเอาค้างหน่อย
สวย
มันไม่ลงมา
ป่าได้ครับตอนนี้ ดัก แล้วยิงโอ้โห3-1ครับลูกนี้ฮะ โอ้โหครับยิงเน้นๆเลยครับตอนนี้ เอาแล้วสิครับกลายเป็นเด็กบ้านโนนครับยิงออกนำน้องอคินไปแล้วครับตอนนี้ครับ3-1ครับ โอ้โหเล่นสบายขึ้นแล้วครับ เรายังคงถ่ายทอดสดกันทาง Facebook Live และ YouTube Live นะฮะหากในช่องทาง Facebook Live บางครั้งเด้งออกนี่เราแปะลิงก์ YouTube ไว้ให้เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้นี่โอ้ยไปไหนนู่นฮะโอ้สวนอาหาร
ใส่บอลหิวข้าว
เอาต่อครับตอนนี้ฮะ
ได้น้ำ
ได้
บอมไปเล่น
พอวางปุ๊บพอมันลายมันลูกมันไปเอาน้ำ
น้ำใส่
ทิ้งไว้ ยิงเอาแล้วไล่ขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ครับ 2-3 ครับไม่จบง่ายๆแล้วแบบนี้ครับ
ไปเอาน้ำสาด
ต้องบอกว่าไม่จบง่ายๆแล้วแบบนี้ครับ
ตัวลงมา เฮ้ยมึงบีบเข้าไปดิไอ้ บีบเข้าไปใกล้กันดิ
รอวิ่ง
ต่อมาก่อนแล้วตอนนี้ ยกเอาแล้วแม่ โอ้ไม่จบง่ายๆจริงๆตอนนี้ครับ
ยกเลยยกเลย
อาร์ตไม่เล่นนานอาร์ตนานอาร์ต
ยกยาวยาวมา
มาเล่น
เจ็บได้
ไม่เป็นไร
บีบเลยบีบเลย
ใครเอาล่ะเอาใครล่ะ
เฮ้ยหลังมีหนึ่ง
สามตัวขึ้นมาขึ้นมา
ถือว่าบรรยากาศดีแล้ววันนี้ครับบอลทุ่มของเด็กบ้านโนน
ตายเพื่อนไหม
โอ้โหนำ2ประตูนี่แป๊บเดียวครับเดี๋ยวนี้นำแค่ลูกเดียวอีกแล้วครับ
บอลนะบอลนะบอล
บีบไล่ไล่เฮ้ย
เดินดิแจกันเดินดิ
นำลูกเดียวนี่ไม่แน่แล้วครับนำลูกเดียวโอ้ยยกไปจังหวะนี้ครับ คู่ต่อไปครับเตรียมความพร้อมเลยฮะ
กลางไม่ใช่มันจะเจ๊
คู่ต่อไปเตรียมความพร้อมที่ประตูทางเข้าได้เลยครับ ลูกแสดเหลืองครับ ลูกแสดเหลือง ลูกแสดเหลืองพบกับ เมืองคงทีพี
สุด
เตรียมความพร้อมที่ประตูทางเข้าได้เลยครับ
การเล่นนี้เลย
เก็บไว้ได้ ดักไว้แล้วจังหวะนี้แม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยยกยกยก
หน้าบอลก่อน
เดี๋ยวไอ้อาร์ตไปวางขึ้นไปเลยไอ้เฮ้ยไอ้โยน
มาที่นะ
ขึ้นไปเลย
ฟรีคิกครับ
อาร์ต
ฟรีคิกของ
ประตูมันวางขึ้นมาข้างหน้าไปรวมหน้าเลย
น้องคะ
เฮ้ยตัวหลังตัวนึง
โอ๊กโอ๊กอยู่แล้วโอ๊กอยู่ได้
น้องอะคิน น้องอัคคินโยกโอ้โหไม่ได้ลุ้นแล้วลูกนี้ฮะ
ลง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 
แม่บอลมันโด่งไปหน่อยครับ ตรงนั้น
ไอ้บอลง่ายๆบอลง่ายๆ ไอ้ฟิวน่ะ
เล่นมาแล้วครับ
ไล่ไล่
เด็กบ้านโดนล็อกสวย ลื่นนิดนึงครับยังได้แล้วจังหวะนี้ กรรมการให้เป็นบอลทุ่มครับเป็นบอลทุ่มของน้อง อาคิน น้องอาคินทุ่ม เด็กบ้านโนนเบียดไว้น้องอาคิน เด็กบ้านโนนเอ้าเฮ้ยโอ้โหโดนไม่โดนโดนไม่โดนโอ้โหยังสกัดไม่ได้ครับ
เอามาเล่นเอามาเล่น
อาร์ตอยู่ตัวหลังตัวเดียวนะอาร์ต
ทุ่ม เด็กบ้านโนน
ตาม
เด็กบ้านโนน เด็กบ้านโนน เด็กบ้านโนน
ไปแล้วอก
เด็กบ้านโนนเด็กบ้านโนนเด็กบ้านโอ้ย
รอจังหวะ
เข้า เข้าเข้า กลางไปเอาไอ้โอ๊ตไก่แล้วยืนหลังเลยเข้าไอ้เข้ามาได้นี่มาตรงกลางเลย
มาต่อครับ
หลังคนเดียว อาตัวหลังอา
ยกมาแถวสองไหลมา
ให้เลย
เอาแล้วครับได้ไหมปั๊มไว้แล้วแม่
กาใส่เลยหยกไม่ต้องกลัว
เก็บได้ ทุ่ม
เล่นเล่นเล่น
ยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบเลยครับ
อย่าปล่อยดิ
กลายเป็นบอลจากหน้าประตูครับของเด็กบ้านโนนครับ
บีบเลยบีบเลยอย่าตามบีบเลยคนละตัวอาร์ตเอาไงอาร์ต ไปหยุดบอกให้ยืนหลังเขาเข้าใจไหม
ยกยาวยาวมาเอ้าติดเพื่อนของ น้องอาคิน เด็กบ้านโนน ยิงโอ้โห เขายิงตามคำเรียกร้อง
ยาวเลย
น้องอาคิน
ขึ้นมา
มาเนี่ยอาร์ต
ยกยาวยาวแล้วแม่ ออก หลังไปเลยครับ
ขึ้นมาเล่นคนหนึ่ง
คนเดียว
ไอ้อาร์ตกูไปเป็นเซนเตอร์บอกให้ไปเอาตัวนายมายืนฟรีทำไมล่ะ
เฮ้ย
แดนบนเลย
หลังนิดนึง
ยกมาจังหวะนี้ เก็บได้
ได้บัง
ลกยิงโอ้ยังตักคุบไว้ได้ครับ
ถึง
เข้ามา เก็บได้
ใจเย็นใจเย็น
ไปต่อครับ
ไม่แดนบนเลยเพื่อน
ยกยาวยาว เกือบก้านคอเพื่อนแล้วเมื่อกี้ฮะ เข้าซ้ายโอ้ชนเสาครับจังหวะนี้
สามทีน้องถอยมาโซนตัวเองก่อน
ไปถอยลงไปเรื่อยๆแล้วครับน้องคินครับตามแค่ลูกเดียวครับ
โซนตัวเองก่อน
เล่นเลยกล้าเลยยกเลย